สวัสดีครับ พี่น้องครับ <coughs> สวัสดีครับ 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 เห็นไหม เห็นผมไหม สวัสดีแม่เลิศครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณกรีดครับ หอวะหอเขียว <laughs> หอวังวสัน สวัสดีนะครับทุกคนจ้าน้องนกครับ ฝากกดแชร์หน่อย ตอนนี้กำลังรอดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะครับ บอกว่าสิมาตั้งแต่บ่าย 2ครับ ตอนนี้ก็ จะ6 โมงแลง 6 โมงแลงแล้วว่าท่านได้มาเลยนะครับ ถ่าดอกเหมยถ่าดอกเหมย สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อพี่น้องบ่เห็น คิดฮอดเด้อครับคิดฮอดด้วยกัน สวัสดีคุณมะลินะครับ เอาคุณมะลิว่าซั่น แม่คือเอื้อยเนาะนี่เนาะ ได้เมียแล้วบ่จ้าว่าซั่น ดอกเหมยมาได้มาไปวะ เอ้า มาแล้ว ดอกเหมยมาแล้ว คือว่าได้ยินเสียง ดอกเหมย <laughs> โอ้ยเนาะขันว่าแม่นบ่ทันมาคือว่าสิมาแต่บ่าย 2
ลงทางเขา
เอาคือบ่เคาะประตูคือบ่หยังมาฮอด
ว่าสิมาลอยสุด
โอ้ยเนาะ
สิมาลัก
เงือดไหลตัวละ
หน้าคือยิ้มบ่เป็น
เดี๋ยวคุณแม็กกี้ครับ ยิ้มจังเลย
เอาน้ำหอนมาหมุหนาลงนะ
โอ้ย
ฉีดโบท็อกซ์มามันตึงโพดไหม
เรียกสุดอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ละเรียก
ยูกีแผ่นปากกากำลังมาครับน้องอยู่บ้าน พี่เมย์
น้องยูกิอยู่เลือกสภาชาน้องเล่น
เมื่อไหรจะได้ออกลำครับ พี่เมย์เมื่อใดสิได้ออกลำ
เมื่อมีคนจ้างเรา
เมื่อมีคนจ้างเรา เอามาหอดตะถึงนี่
เอาคือกล่องคือกล่องเล่นเดียว
ใส่มาใส่มาพี่ มาหอดตะถึง
มาหอดเดทจักพักหนึ่งก่อน ได้ยินข่าวว่านกนอน แต่บ่อยากกวน
โอ้ยเนาะ มากับผู้ใด น้องชายปะ
น้องซ่า
สวัสดีพี่การกระเวกครับ
ตาหักบ่
คือหยังเกาะ
หวังเล่นเนี่ยน้อย
โอ้ย <laughs> เด็กน้อยเฮ็ดมันก็สิเป็นตาเบิ่งอยู่เดะแม่นบ่
ผมว่าแค่ได้เสียเสียงเลย
<laughs> นี่บ่มากับน้องบ่
แม่นครับ
น้องสวัสดีครับผม
น้องชายเหรอ
น้องแต่หน้าแก่กว่า
อ๋อ พี่เหมยมากับน้องหมอแคน
หมอแค้น
แค่ไหน
นี่หมอแค้น
หมอมวย
หมอห้วย
พี่ตั้มมาฮอดไสแล้วพี่ตั้มทรงศิลป์
วายวันนี้
นี่คือเวทีการแสดงครับพี่น้อง นี่ล่ะอึมครึมอยู่บ่ทันเปิดไฟสิเปิดเวลาเดียวเท่า2 ทุ่มครับมันเปลือง ก็เปิดตอนไลฟ์พุ่นล่ะเทื่อเดียว
ว่าสิบ่เปิดอยู่ว่าสิไต่เทียนเอามันเปียกเลย
เออ ไอ้แสงว่าซั่น
ครับ
นี่ว่าไอ้แสงโตไอ้แสงอั่นเป็นฉายาอั่นอยู่การชกมวยบ่ครับ
มีสองซื้อเนี่ยซื้อไม้ซื้อแสง
โอ้
เขาพูดเดี๋ยวมาขี่บ่เบรก
ไทเรือนนี่ล่ะหวัดดีจ้าพระเอก ไทเรือนนี่ล่ะซั้นดอก บ่ค่อยอั่นอยากไลฟ์สดอิหยังปานใดดอกครับพี่น้อง รูปก็บ่ค่อยได้อัปเดะเพราะว่า อั่นอ้วนแหมครับ ผมกำลังลดหุ่น
น้ำหนักขึ้นจักตัน
ห้า
5 ตัน
5 โล แก้มนี่คือแบบ บ่อยากจะพากเลย
ต้องใส่เบิ่ง
เอาหน้าอยู่ใกล้ดอกเหมยบ่ได้เลย หน้าพี่เหมยน้อยแรง
เอามันเป็นตาหักแท้
เอามันคือบ่คือกวางมันคือม้าไปจั่งซั้น
<laughs> สวัสดีค่ะน้องไม้
แสนส แสนสถานเพื่อนรักว่าซั้นแบงค์ว่า
สวัสดีครับ
นะ
แบงค์แหม
นะหมู่กัน
แบงค์
แบ่งมาย่ำไหนแบ่งสิซื้อใส่กรอกให้กิน
แบงค์คือผู้น้อยแท้ซั้น อืม
แบ่งสิซื้อใส่กรอกให้กินรถใส่กรอกมาขายบ่
มันไปโซมวยตะกี้กับตัวซ้ำกันเด้
นักมวยเลย
รถเฮาสิน้อย
ไปโซมวยน้ำกัน
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับแม่หอยมาแล้ว
ไปโซมวยน้ำกันบัดนี้จังดูมันบ่ได้พอกันเป็น5-6 ปีบัดเด้
อืม
ก็มันก็ตัวซ้ำเก่าอยู่นั่นนะ
มาว่าจักพักหนึ่งเหรอคะแม่
แต่กี้ไม้ส่ำกันกับแบงค์
แม่นซ้ำกันเด้
ความสูงล่ะ
ซ้ำกันเด้มันก็สิโตน้อยบ่สูงปานใดดอกแต่ม.1
ว่าไปอีกละ
ม.2
โอ้
แต่สมัยทำมาท่านในมอยพุ่น
ผมยิ้มก็ได้ส่ำนี้ครับ เพราะว่ามันบ่ไหวแล้วครับ แก้มสิแตก
ป้าไปตั้งหน้า
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นไหม
รู้สึกว่าแต่งหน้าตะเวนแต่บัดนี้
เอาตื่นเต้น
สวัสดีค่ะรอคือเก่าค่ะ พี่น้องถามว่ามื้อแลงสิมาเบิ่งได้บ่พี่น้องไทบ้านค้อก็เลยว่ามาโลด โอ๊ยเมื่อคืนแม่บันไปบ่ได้ว่าแม่นหมู่ตัวไลฟ์อยู่ในเรือน
อืม
เวทีจั่งใดจั่งสิไปตั้งอยู่ในเรือนได้ซั้นดอก ก็เลยว่าบ่แม่นว่าตั้งเวทีอยู่ในเรือนพะนะ
มื้อแลงเฮาว่าสิไลฟ์สดตั้งแต่2 ทุ่มฮอดตี 2ค่ะ
เอาคือไรโดนจ้ะ
เอาไลฟ์โดนบ่
โดนโพด
เคยมีไผไลฟ์สอดแจ้งบ่
มีตัว
ไผ
เอากับหลายคณะอยู่นี่คือเขาเจ้าตามไปที่เต็มๆในสอดแจ้ง
เอาก็เฮ็ดนี่คือเพิ่น
โอ้ย
พระบ่บิณฑบาตบ่เซาไลฟ์บอกเพิ่น
บอกไปอีกละ คิดฮอดเด้นกเอ้ยคิดฮอดด้วยกันครับผม
มื้อแลงเฮาสิลำเลียงนางหมาขาว ให้อ้ายเป็นหมา <laughs>
เดี๋ยวจะหาสุดหมอลำงามๆให้ดอกเหมยครับผู้ใดอยากเห็นดอกเหมยแต่งตัวหมอลำหมู่มื้อแลงนี่ มีบ่ครับ บ่มีบ่ครับ <laughs>
บ่มีใบตอบ
เพิ่นบ่ทันได้ตอบเนาะ อยากเบิ่งหมอลำ FC แสนสถานครับผมโอ้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ
ผม
โอ้ย FC หลายเนาะ
นี่ก็จะมาคนหนึ่งบุละ
<coughs> หลายหลายเขามา
สองคนกับแบ่ง
บ่ไปยันนักมวยครับพะนะ
มาครับผมบ่ตีบ่ขาบ่กัดดอกครับ
เออ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถาม
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้อายุหลายแล้ว
อายุหลายแล้วป่ะ
นะครับ
เสียเต็มราคา <laughs>
ถ้าเป็นเด็กหน่อยล่ะ
แต่เป็นเล็กน้อยบ่เสียฟรี
<laughs>
ค่าบัตรเลย
กันไว้กลางคนก็เสียเครื่องราคา
อ่ะ ให้แสนสถานล่ำแนวสันพี่อุ้ยผู้เพไฟเพิ่นบอก เอาล่ำดู
ลำฟัง
ล่ำบ่เป็นครับผม
ไม่ก่อนหนึ่งดู
จักก่อนดู
โอ้ยบ่ เรา บ่รู้เรื่องนำหรอกครับ
ดอกเหมยหน้าวีหกปีสองแหม
เอาหยังมาใส่ให้โอ้ยเนาะ
กวางเล่นเดียน้องเนาะ น้องเป็นกวางเล่นเดียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาไอเรามาแล้วเปิดไฟกันบัน
น้องข้าคุ้ยอยู่
เดี๋ยวเปิดไฟให้ไอแล้วกัน
มาสามคน
<coughs> เวทีแห่งฝันครับ เวทีที่ผมใฝ่ฝันมาแต่น้อยๆว่าผมต้องอยู่เทิงเวทีนี้ให้ได้ ซึ่ง ผมก็ได้เดินตามความฝันของผมอย่างชัดเจนครับ โอ้ยเห็นผมบ่ครับ คือการเป็นหมอลำครับอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กมันก็ชัดเจนแล้ว การได้ตั้งวง คือความฝันอันสูงสุดแล้วก็บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นอีหลีผมก็ได้ตั้งวงแล้วนะครับผมแต่อาจจะบ่ทันได้ประสบความสำเร็จ 100% ครับ ขอบคุณแรงฮักแรงใจจากพี่น้องที่มีให้นะครับ สู้ๆนะครับ ครับน้องน้องวูด กินฮอดเด้อบักหลาเด้อ น้องวูด
เอาไว้หนูไหมตัวหามาพอดไป
อันเบิ่งเบิดดอกมือไกลๆเด้อครับพี่น้องครับ
มึงซุ่มไปกับซุ่มขาดเว้ย
ไม่ใจครับไก่แน่บ่ได้ก็อยู่ตื่น
เอาแล้วเอาเข้ามาให้เราได้ล่ะ
แล้วไปแต่
เอาพี่เมย์ฝากหน่อยแป๊บนึง
ไหนตัว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไหนตัวย่อให้เขาเขาไม่ได้ออกชื่อว่า
แอบแบวโผดบ่ ฮัม เอากล้องไม่ไอ้ายถือเขาเจะสิออกนี้เบิดเลยเนี่ย
บ่หนี แสดงว่าเบิ่งเก่า
อย่ามาเอ้ยสวยผู้ใดเด้อโอ้ยผู้ใด ไอ้เอ้ยไอ้
ฮะ
คุยว่าไรไอ้ออกซื้อว่าไรไอ้งานหลายอย่างเนี้ย
นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะนั่นบอกแล้วว่าเพิ่นสิหนี ห้ามออกไปได้อค่ะ เดี๋ยวนกพงศกรกับมาค่ะห้ามออกไป
FC นกน้ำมัน FC ดอกไม้
FC
FC นกเขาว่าเบิ่งเป็นบอกเบิ่งเนาะ
ห้ำ เห็นหน้าไอ้เขาเจ้าละขี้เดียจเขาเจ้าละกดหนี้แหม ผู้ใดเขามาเราไม่ขอให้แฟนรักแฟนหลงเด้อ
โอ้
แต่สำหรับผู้ใดที่ออกไปแล้ว
กล้องกับมาบ่
ขอให้แฟนทิ้งเด้อ
เอาแล้วก็ว่าไอ้เอากล้องเอาหยังมาซั่น
สเต็ปซิล
มากับไปมาสนิทหรอ
ควรซ่อนแต่สีเสือนี่แหละ
โอ้ยมันก็บ่มีใส่นี่ล่ะ
มาเข้าบาดหลังว่า
แต่ใส่จั่งซี้
มื้อแลงก็สิไลจักชั่วโมง
สู้ๆเด้อครับก็ประมาณ
ไอ้ข้อมยังไงกันอีกน้อย
ก็แล้วแต่พี่น้อง
แม่ปล่อย
อยู่เป็นกำลังใจเราเลาว่ามันจั่งค่อยอั่นดีกว่าอันเก่า
กระสิเดี๋ยวเบิ่งก่อน ห้อง
ถ้าคนเบิ่ง
เอากระเป๋าโน้ตบุ๊กมาในหลังรถ
เกิน20คนเท่ากับไรโดนเนาะ
เนี่ย
ฮะ
รถเปิดแล้วมันมีโทรศัพท์เปิดลงคือปัญหาเนี่ย
ก็บ่ล่ะ <laughs> พี่น้องเขามาเบิ่งเราเป็นพันพู้นเด้
เอาโทรศัพท์อีกเครื่อง
เออ
ครับ
นึงลงใหม่นะ โอ้โทรศัพท์เห็นแล้วอยู่นี่อยู่กระเป๋านี่
เลิศ
มีมาได้ออนไลน์ไปนี่เดี๋ยวเสียเข้าแม็กไว้ให้
เอาโน้ตบุ๊กมา
ตอนไหนมีอยู่
พี่น้องครับผู้ใด
มันอยู่เรื่องรถ300,000นี่
อัน
ลงมาเร็วๆสิล็อก
สมเพชเวทนาโอ้ <laughs> ผู้ใดเมตตาสงสารนะครับสามารถเป็นกำลังใจให้พี่ดอกเหมยเพชรน้องสมสุขโดยการโอนมาได้ออนไลน์ให้ดอกเหมยใดเลยนะครับเลขบัญชี191บ่
ได้ค่ะ อืม
อ๋อ
เลขบัญชี
ชาเลือดหัวอยู่ประมาณ300,000นี่แหละ
รักทั้งสองเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ป๊าด
ดอกไม้เริ่มเอาตั้งแต่50 สตางค์เป็นต้นไปนะคะ
ครับ บ่ได้เสียเงินเด้ครับพี่น้องบ่ได้มีบ่ได้เข้ากลุ่มปิดดอกเด้อครับ
มื้อแลงเบิงฟรี
ครับเบิ่งฟรี
ย่านแต่บ่มีคนเบิง
มี
เพราะฉะนั้น
พี่น้อง
มื้อแลงเฮาสิไล่ก็คือจังบอกกันล่ะค่ะ 2 ทุ่มจนฮอดตี 2
ครับ
เฮาสิยืนอยู่ทั้งเวทีแบบบ่ลงค่ะบ่เปลี่ยนสุด
แล้วก็บ่ร้องเพลงพร้อม
บ่
<laughs> โอ้ย
เฮาสิยืนเฮ็ดสิบงึบ
พี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องความบ้าสองคนนี้มาพ้อกันนะครับ หวัดดีแม่ใหญ่ยุพินครับ แม่ใหญ่ยุพินคนสวยครับ
แม่ยายอยู่พินคนโก
พ่อใหญ่พาณิชย์
เลี้ยงควายอย่างเดียว
เลี้ยงควายอย่างเดียว
แม่นเมื่อวานนี่ขายควายได้เงิน3 ล้านกว่า
ป๊าด ถามรับเงินน่ะ
3 ล้านกีบ
ดอกเหมยน่ารักครับ
ขอบคุณค่ะผู้ชายส้มเด้อ
เหมยเหมยยิ้มให้เห็นตาแหน่
<laughs> เป็นคนตาตีบค่ะมีเสื้อจีน
ไปฉีดโบท็อกซ์อยู่ไสคือลงคักแท้พาไปฉีดแหน่เป็นหยัง
ฮะ ฉีดอยู่คลินิกตัวเนาะ
คลินิก
บ่ลงแดงๆเขาบ่ได้เอาเข็มโบท็อกซ์ต่ำ
เอาเข็มหยัง
เข็มฉีดหีควาย
<laughs>
<laughs> ต่ำจังสิ เขียนคิวไม่แรกต้องเขียนลงมาสิเด้ เพื่อน
ว่าจะมาบอกอีหยังกันตอนนี้ก็ได้
ไปนั่งจีบผู้สาวอยู่นั่นโอ้ย
ข่อยไลฟ์สดอยู่เด้อ เมียจะได้ยินเด้อข่อยไลฟ์สดอยู่เด้อ
เมียเลยสิได้ยิน
เออ ถ้าเบิ่งว่าสั่นแม่อยู่ว่า กำลังเดินทางเอาฟ้าวมาอ้ายเจ้าคือมาซ่าเถอะเจ้ามาทางสายไฟติ ผู้เล่นคอมแหม พี่ว่าเห็นกันว่าซั่น เอาสิมาเปิดหยังไตเบียงไตเว้นเนี่ยตั้งกล้องซะก่อนมันเปลือง
ไปไปไปนกแต่งหน้าแต่งหน้านกแต่งหน้า
เอากล้องมีอีกบ่นี่
บัวเขาจะแถลงถ้าคุณ
เอาติ
เออตัวเดียวแหละเดี๋ยวเติมอีก
กล้องจักตัว
ก็ตัวหนึงพุ่นละเนาะ
<laughs> บุญละน้อยอย่างนั้น
ไอ้มันใส่กล้องธรรมดาได้บ่ กล้องแบบ เอาถือไว้สิไปเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวเอามาให้ดู
มาฝากไว้อีกเดี๋ยวเพิ่นก็ออกไปเบิด
ลองเพลงเขาฟังไหม
นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่มา ซิมีน่าเจอกันครับเจ้าภาพอุบลซิมีน่าเจอกันเรากลมสุดท้ายค่ะได้ค่ะดอกเหมยรอเบิงจ้ามือแรงมวลแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนเย็นนี้นะคะที่เพจหมอลำนามวิหคนะคะ แต่พี่บ้าได้พอกันกับพี่บัวละบ่ธรรมดาค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดได้เลยนี่
ฮะ
ไลฟ์สดได้เลย
อันนี้ไลฟ์สดในใสนก
เพจนกพงศกรนี่แหละ
เอาไอ้คือหาบ่เจอ ถือรางวัลที่หนึ่งสิจ้างมา7 มื้อ 7 คืนเลย จ้างเลยค่ะหมอลำก็สิลำให้7 มื้อ 7 คืนบุละแถมให้อีกคืนหนึ่งค่ะลำฟรีเลย ดีจ้าพี่นก ดีค่ะคุณทองดาพี่นกสวัสดีค่ะเรียวตาฮักลีลาวดีครับ มือแรงได้ฟังแน่นอนค่ะก่อนประวัติของฉันแน่ผัวหลวง900ผัวหน่อย4,000แมนบอสวัสดีค่ะดอกเหมยสวัสดีค่ะ ขอ สาวนักเรียนต่ำต่อเด้อขอให้สาวนักเรียนต่ำต่อเด้อ ก่อนในตำนานสาวนักเรียนต่ำต่อ
เปิดเสื้อได้ไหม
หน้าข่อยคือยิ้มบ่ได้ปะ
แรปเตอร์ไหม
ฮะ
เปิดติดเสื้อไปเรื่องสิไหม
มาจังเลย
ยูกิน้องยูกิกำลังมาค่ะน้องยูกิกำลังมาสวัสดีจ้าพี่ดอก
ชอบมากดอกเหมย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณพี่เหมยหลายๆนะอ้วนขอบคุณพี่น้องหลายๆ โอ้ยเนาะ
มื้อแลงอย่าลืมมาเบิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์ล่วงหน้าด้วยนะคะ
ครับผู้ใดสิให้มาลัยออนไลน์พี่เหมยกะสามารถโอนมาได้เลยนะครับ
ค่ะ ที่บัญชีที่ปักหมุดอยู่ตรงเพจนั่นแหละ
เพจมองใด
เพจมองหน้าจอ
ครับแล้วก็แจ้งมานะว่าอันนี้ให้ดอกเหมยเด้อวางสีนะครับ
ค่ะ
<coughs> หรือว่าโอนมาบัญชีพี่เหมยได้ก็ได้โอ้ยพี่เหมยน่าจินแล้วไลฟ์สดอยู่เฟซเจ้าเนาะแล้วเจ้าก็ปักหมุดจังซี่แหม
เอา
อย่าไปตีแห้งเด้อมันได้แต่ละเลย
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮามาใหญ่กันนะครับ <laughs> ดอกเหมยไลฟ์สด เขาเฟซ บ่เห็นดอกมันถือปิดกันการมองเห็น
ใคร
เฟียนนกเนี่ย
ปิดกันเฮียง
มัน
บ่ต้องว่าเขา
เห็นมีอยู่
บ่ต้องว่าเขาปิดกันปิดหยังดอก
เฟซนะเพิ่น
เขาบ่ได้ปิดกันดอกอยากฮู้จักบ่เป็นหยัง
ไปยัง ไปยัง
บ่ดัง
เอา
คนก็เลยบ่เบิง
<laughs> เห็นหน้ามันหันไปดู
บ่ดัง คนก็เลยบ่เบิง แล้วก็ว่า คือจังของดอกเหมยจังซี่เนาะ Facebook อุ้ยยอดไลค์ดอกเหมยคือตกแท้เอา สิว่าตกได้จังไดกันในเมื่อมันบ่ดังแล้วแหม แต่ตะกี้คนก็เบิ่งหลายอยู่
เดี๋ยวต้องอธิบายพี่น้องเข้าใจก่อน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ที่เกิดจากเฟซผมเลย พี่น้องเวลาโพสต์อีหยังนะครับ อย่าพิมพ์คำว่าเงิน อย่าพิมพ์คำว่าเงินราคา ส่วนลด ฝากแชร์ ฝากไลค์คำพวกนี้พิมพ์ไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีผู้ติดตาม100,000ขึ้นไปนะครับ
แต่
พิมพ์บ่ได้เพราะว่ามันจะถูกปิดกั้นการมองเห็นประมาณ1อาทิตย์ ประมาณ1อาทิตย์คือคนสิบ่เห็นเฮาประมาณ 80% จากที่เขาเคยเห็น
เหรอ
ใช่ครับ สมมติว่าเราพิมพ์แคปชั่นแบบว่าไม่รวยหรอกแต่ว่าอะไรเงี้ย
เข้ามาอย่างแน่ก่อน
หลายคำอยู่ด้วยครับ คำที่เกี่ยวกับการเงินสินค้าอย่างต่างๆครับสินค้าราคาต่างๆลดแล้วนะเพิ่มแล้วนะ โปรโมชั่นพิเศษส่วนลด ขายดี
เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฝากแชร์ด้วยนะเอียงเอียงเสียครับ คำพวกนี้คือจะทำให้เขาปิดกั้นการมองเห็นเราทาง Facebook คือเขามองว่าเรากำลังโฆษณาสื่อสินค้าอะไรอย่างนี้ครับ บอกพี่น้องผ่านไลฟ์สดเลยครับ
พิมพ์คำว่าหยังแน่ก่อน เอาสิพิมพ์คำเดียวเด้อสัน
บ๊ายบายนะครับมาให้พี่น้องเห็นว่าดอกเมยมาหอดแล้วพอกันมือแรกเลยครับเด้อไปเบิ้งไลฟ์สดต่อเฟซพี่เหมยนะครับผม บ๊ายบายครับ